รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ หนึ่งวันหลังจากการตัดไหมนะคะ ซึ่งนับเป็นวันที่ สิบสอง หลังจากการผ่าตัดทำตาสองชั้นค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาพาทำแผลนะคะทำแผลเช็ดแผลทำความสะอาดตา โดยที่ไม่มีไหมแล้วนะคะว่าทำความสะอาดยังไง ซึ่งก็ในช่วงแรกๆนะคะ ก็จะทำความสะอาดเหมือนตอนมีมีไหมที่ตานั่นแหละค่ะ ปกติเลยก็คือใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ ชุบน้ำเกลือนิดหน่อยนะคะ แบบนี้เหมือนเดิมแล้วก็เช็ดไปที่รอยรอยแผลตอนนี้เราจะทำให้ดูนะคะ เบาๆเนาะมันก็จะเช็ดง่ายขึ้นทำความสะอาดง่ายขึ้นนะคะ นี่พร้อมกับตรงหัวตา ยังล้างหน้าไม่ได้นะคะ อย่าให้แผลโดนน้ำมาก เช็ดได้แค่น้ำเกลือ ส่วนผิวหน้าของเราเนี่ย ก็ยังล้างหน้าไม่ได้เหมือนกัน ถ้าทางที่ดีเลยก็คือใช้สำลีสำลีแผ่นนะคะ ชุบน้ำเกลือนิดนึงแล้วก็เช็ดหน้าเอานะคะ ถ้าไม่แต่งหน้าเลยก็ดี เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องใช้พวกคลีนซิ่งอะไรเยอะนะคะ ให้ผิวเขาได้พักหน่อยเนาะ แล้วก็ดูตรงตรงนี้ด้วย อันนี้อันที่แห้งนะคะ ขี้ตาอย่างเงี้ย ตรงช่วงหัวตาถ้ามีขี้ตามีคราบไขมันอะไรเงี้ยก็เอาออกนะคะ เพราะว่าสังเกตเลยว่าดูจากตัวเองนะคะว่าพอเปิดหัวตาแล้วเนี่ยขี้ตามันจะเยอะหน่อย ส่วนช่วงนี้นะคะ มันจะยังจะมีตรงช่วงหัวตาที่เป็นแบบตุ่มๆนะคะ ก็รอดูสักพักหนึ่งว่ามันจะยุบไหม มันจะอาการดีขึ้นไหมนะคะ อย่างที่ทางคุณหมอที่ผ่าตัดเขาก็บอกว่ามันอาจจะมีช่วงแรกๆอาจจะมีตุ่มอย่างนี้ขึ้นมา พอผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ที่เราสามารถที่จะใช้เจลล้างตาได้แล้ว มันก็อาจจะทำให้เหมือนตุ่มอะไรเงี้ยมันก็ยุบลง พร้อมกับหลังผ่าตัดไปแล้วหนึ่งเดือนเราสามารถใช้ตัวทารอยนูนได้แล้วเนี่ย มันก็จะช่วยให้แผลสมานดีขึ้นนะคะ ตอนนี้ดูแผลนะ ตรงชั้นตาเนี่ย ชั้นตรงนี้นะคะ มันจะแดงๆหน่อยเนาะ เป็นปกติค่ะ คนที่เขาทำส่วนใหญ่เขาก็เป็นอย่างนี้ บางคนอาจจะหายไว รอยรอยแดงอาจจะหายไวก็ก็โชคดี ทีนี้เราก็จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ให้ร่างกายมันฟื้นฟูไวๆ แล้วก็แผลหายไวขึ้น ชั้นตามันก็ จะเล็กลงกว่าตอน มีไหมอยู่หน่อยนึง แต่ก็ยังไม่ได้ยุบนะคะ นี่คือยังยังใหญ่กว่าที่ต้องการ เพราะว่าชั้นตาที่บอกคุณหมอไปว่าอยากจะได้ก็คือแบบที่ไม่ได้โตมากนะคะ แบบที่ดูแบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็ ไม่ได้แบบชัดขนาดนี้ ตอนนี้คือมันยังไม่เข้าที่ มันก็อาจจะโตหน่อยนะคะ คนที่พบเห็นก็อย่าเพิ่งตกใจกันนะคะ ว่าหน้าอาจจะแปลกๆไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รอดูตามระยะเวลาที่เขาบอกนะคะ เมื่อตาเข้าที่แล้วมันก็จะดีขึ้นค่ะ มันก็จะดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ตอนนี้มันยังไม่เข้าที่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ ล้าง ล้างตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างแผลเหมือนกับเป็นการทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือ เรียบร้อยแล้ว พอมันแห้งละ เราก็จะมาใช้ตัวนี้ค่ะ ก็คือยา ยาทา นี่นะคะ เป็นตัวนี้ เป็นเจล เป็นเจลแบบที่สอง แบบแรกมันเป็นแค่ขี้ผึ้งเฉยๆ ในคลิปช่วงยังไม่ตัดไหมเนี่ย ถ่ายให้ดู ก็ จะ มันยังไม่ได้มี ตัวยานั้นน่ะ มันไม่ได้ค่อยมีการ มันเป็นแค่ขี้ผึ้งเฉยๆ มันจะไม่ได้ใส่ยาฆ่าเชื้อไป แต่ว่าถ้าหลังตัดไหมแล้วจะให้ใช้ตัวนี้นะคะ เพื่อทา ให้ มันฆ่าเชื้อด้วย แก้อักเสบด้วย เนาะ อ่า ขอบอกก่อนว่าตอนที่เป็น ช่วงที่ เราอัดคลิป คลิปช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ วันที่ของวันที่สิบนะ ที่เป็นเสื้อสีส้มอะค่ะ ที่บอกว่ายาตัวเนี้ยจะใช้หลังตัดไหมสามวัน นะคะ ถึงจะใช้ได้ ช่วงหลังตัดไหมเนี่ย ยังไม่ทา ให้ทำความสะอาดแค่น้ำเกลืออยู่ทีนี้ คุณหมอที่ตัดไหมให้ให้เราเมื่อวานนี้นะคะ อาจารย์หมอเนาะ ท่านบอกว่าให้ใช้ไปได้เลย เพราะว่า บางทีมัน มันเป็นรอยแดงเนี่ยมันอาจจะได้หายไวขึ้นนะคะ ก็เราก็เลยว่าโอเคใช้ไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าใช้ไปแล้วก็ไม่แพ้ก็โอเค คิดว่าใช้ดีกว่านะคะ เผื่อจะได้หายไวขึ้นก็เลยขอใช้ ไปตั้งแต่วันแรกเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้นี่ ก็ โอเคดีเลย ไม่แสบนะคะ มันเป็นเหมือนขี้ผึ้งนั่นแหละ เหมือนขี้ผึ้งที่ทาตอนช่วงแรกๆ เพียงแต่จะมีคุณหมอเขาบอกว่าจะมีตัว ยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบอะไรอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการทำแผลนะคะ ทำความสะอาดแผลตาหลังการตัดไหม ไปชมภาพกันเลยค่ะ วันที่ สิบสาม หลังจากการผ่าตัดทำตาค่ะ นับเป็นวันที่สอง หลังจากการตัดไหมออกไปแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมทำความสะอาดตานะคะ อย่างที่คลิปที่บอกไปในช่วงตอนวันที่ สิบสอง นะคะ ที่สาธิตการทำความสะอาดแล้วก็ทาทายาให้ดูแล้ว แล้วก็ทำแบบนั้นนะคะ ทุกๆวันเช้าเย็นในช่วงแรกๆก่อนยังล้างหน้าไม่ได้นะคะ ก็เมื่อเราล้างหน้าไม่ได้ หน้าเราก็จะรู้สึกเหมือนว่าไม่ค่อยสะอาด ก็จะมีสิ่งสกปรกอุดตันอยู่นะคะ จะเช็ดได้อย่างเดียวเช็ดน้ำเกลือนะคะ ก็เลยจะต้องไปกดสิวค่ะ มันมีสิ่งสกปรกอุดตันเนาะ เกิดสิวได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็เลยจะต้องไปกดออก ก็ไม่ได้กดมานานละ ตั้งแต่ โอ้ นับได้เป็นก็หลายเดือนอยู่ แล้วช่วงที่ทำตาเสร็จใหม่ๆก็ไม่อยากจะกดนะคะ เพราะว่าตาค่อนข้างบอบช้ำ แล้วก็อันนี้คืออาการดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ แล้วก็ถอดไหมออกไปแล้ว เขาบอกว่ากดได้นะคะ จะเว้นช่วงรอบดวงตาไว้นะคะ แล้วก็กดส่วนหน้าผากแก้มคางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รอบกรอบหน้านะคะ เป็นการดูแลตัวเองอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็เดี๋ยวหลังจากที่กดเสร็จแล้วนะคะ ช่วงกลับบ้านก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าสภาพหลังกดเป็นยังไง แน่นอนนะคะว่าช่วงในขณะที่กดเนี่ยเจ็บ มีน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงกันแน่นอนนะคะ ผิวของของเราเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาที่สะสมมานาน ช่วงที่แบบสิวอุดตันมันกินเนื้อนะคะ ตอนที่ทำความสะอาดหน้าได้ไม่ไม่เกลี้ยง ใช้อะไรแล้วแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเรามีโอกาสได้ดูแลตัวเองก็รักษานะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเป็นหนักกว่านี้ ก็ต้องกดสิวในส่วนที่เราเอาออกเองไม่ได้นะคะ ก็จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญกดให้ค่ะ เตรียมขึ้นเขียงอีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นขึ้นเขียงที่ไม่ต้องเสียเลือด เออ เสียเลือดสิ แต่ก็ไม่ได้แบบเป็นการบาดเจ็บอะไรมาก ก็มีการเจ็บปวดนิดๆนะคะ แต่เมื่อผ่านการทำตามาแล้ว ก็ไม่มีอะไรเจ็บปวดไปมากกว่าทำตาแล้วค่ะ ฉีดยาชาทำตาที่เจ็บที่สุดละตามันก็มันไม่เจ็บแล้วค่ะ มันมันไม่มีอาการเจ็บเลย มันก็เริ่มคือลืมตาได้ตามปกติ หลับตาได้ปกตินะคะ ก็จะมีรอยรอยแผลที่ถูกกรีดอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ตามรูรูไหมที่คุณหมอดึงออกให้นะคะ ที่เป็นรูไหมมันก็อาจจะมีแบบเป็นเลือดแข็งๆนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวก็หาย แล้วก็ตรง ตรงช่วงรอยกรีดก็ทายาประสานไปนะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้น แล้วเดี๋ยวถึงกำหนดถ้าครบ หนึ่งเดือนหลังจากการผ่าตัดก็จะทายาทาแผลนูนได้แล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะคะ เพราะว่าเตรียมไปกดสิว กันแดดก็ไม่ได้ทาก็ต้องระวังแดดนิดนึงก็จะถือร่มด้วย ตอนนี้คือแดดเปรี้ยงมากนะคะ ต้องถือร่มลงไป ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ถ้าใครดูคลิปหรือว่าได้พบกันเป็นตัวเป็นๆเนี่ย อาจจะ เห็นว่าตัวเราดู แปลกไปหน้าอาจจะดูดุหรือว่าดูเป็นดูแก่นะคะ มันยังไม่เข้าที่ค่ะ ตามันยังไม่ยุบค่ะ มันมันโต มันบวม เดี๋ยวรอให้มันยุบกว่านี้เนาะ หน้ามันก็จะแบบ เบาลงนะคะ ไม่เหมือนคนโดนซ้อม พี่บอกว่า เหมือนคนโดนซ้อม เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าสภาพหลังจากกดสิวเต็มหน้าแบบบุฟเฟ่มาแล้ว สามร้อยห้าสิบบาทเนี่ย จะเป็นยังไงนะคะ จะเละขนาดไหน รอชมตอนกลับบ้านค่ะ มาแล้วจ้า จ้าเอ๋ดูสภาพ สภาพหน้านะคะ หลังการกดสิวค่ะ หนึ่งชั่วโมง เต็ม เต็มหน้าเลยจ้ะ โอ้โห โอ้โห ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ สะใจนะคะ เต็มอิ่มเลยค่ะ ตอนนี้ ดูให้เห็นชัดๆ ดูแผลตาด้วย ถ้าเป็นแบบช่วงที่ไม่ได้ทำตานะคะ พี่เขาก็จะกดให้แบบหนักกว่านี้ กระหน่ำกว่านี้ จมูกเอยอะไรเอยเขาก็จะคีบสิวเซียนอะไรออกให้ด้วย แต่ตอนนี้คือ คือมันก็ แค่นี้มันก็เต็มเต็มหน้าแล้วก็ชั่วโมงเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ ก็เลยไม่มีเวลากดตรงแบบ เอาตรงสิวเซียนออกให้ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็ครั้งต่อไปก็จะ ออกเรื่อยๆค่ะ กลับบ้านกันนะคะ พักผ่อนพักผ่อนค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าที่สิบสี่หลังจากการผ่าตัดนะคะ เราก็ได้เช็คสภาพแผลตาแล้ว เราคิดว่าเราอยากจะล้างตาแล้วค่ะ ก็เลยจะใช้นี่นะคะ ตัวมูสล้างตานะคะ นี้ ใส่ลงไปใน สำลีแผ่นนะคะ กดหนึ่งปั๊มแล้วกันค่ะ เราก็ต้องประเมินจากสภาพของเราเองนะคะ ว่าเราจะล้างหน้าได้หรือยังล้างตาได้เมื่อไหร่ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นวันที่สามที่ตัดไหมแล้วนะคะ ก็ คิดว่าได้แล้ว มันก็จะมีแบบ รูไหมนิดๆ แล้วก็รอย รอยกรีดนะคะ ก็ทำความสะอาดเพื่อ ไม่ให้มันเกิดการอุดตันที่ตา แล้วก็หน้าที่เห็นเป็นแดงๆเป็นจุดๆนี่ก็คือเมื่อวานนะคะ ที่บอกไปเนาะในคลิปของเมื่อวานว่าไปกดสิวมา ก็จะมีรอยแดงทิ้งไว้ แต่ พักหน้าไว้เดี๋ยวก็หายนะคะ ตัวนี้นะคะคลินิกก็ จัดมาให้แต่ก็ไม่ได้รวมอยู่ในค่าผ่าตัดทำตานะคะ แล้วก็จ่ายเพิ่มเอาไว้ใช้ดูแลตัวเองหลังผ่าตัดค่ะ อีก ข้างหนึ่ง ช่วงนี้นะคะก็ ตายังไม่เข้าที่นะคะ แล้วก็จะมีแบบความช้ำ ความช้ำที่ชั้นตารอบตา มันก็จะดูแบบแดงๆเหมือน แบบตาโหลๆเหมือนคนไม่ได้นอน แต่ว่า ทางคลินิกแนะนำให้เราประคบอุ่นต่อนะคะ เพื่อลดอาการช้ำ ก็จะ ทำตามที่คลินิกแนะนำนะคะ เพื่อให้ ดวงตากลับมาสดใสสดชื่นเหมือนเดิมนะคะ อันนี้มันดูแดงไปมันก็จะอาจจะดูทำให้ดูแก่ จริงๆแล้วถ้าตาเข้าที่นะคะ ถ้าสดใสแล้วมันจะดีกว่านี้ อันนี้ก็คือ ส่องกระจกอาจจะตกใจนิดนึงนะคะ หรือถ้าใครมาเจอ ก็ ขอให้ทำความเข้าใจนะว่าจะต้องใช้เวลานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำความสะอาดใบหน้าต่อค่ะ ส่วนหน้านั้นเราไปล้างทำความสะอาดได้แล้วค่ะ รู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะเลยค่ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดตา ทำความสะอาดใบหน้าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะยังทายาเหมือนเดิมนะคะ ยาตัวนี้ เพื่อลดการอักเสบนะคะ เผื่อถ้ามี การเจ็บอะไรเงี้ยมันจะได้หายไวขึ้น แต้มไปเลย จะมีความแดงอยู่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อรุณสวัสดิ์เช้าที่ สิบห้า หลังจากการผ่าตัดนะคะ เราก็ ทำความสะอาดใบหน้าตามปกตินะคะ แล้วก็ทายาเหมือนเดิมนะคะ ทายาตัวเดิมที่บอกไป ใน วันก่อนหน้านี้ ขอบอกก่อนเลยว่าตัวเราเองเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มักจะเป็นภูมิแพ้ใต้ตาได้ง่ายนะคะ รอบดวงตา มันก็เลยจะแบบดูแบบคล้ำๆช้ำๆได้ง่าย อันนี้ไม่ได้นอนน้อยนะคะ ไม่ได้นอนดึกเลย แต่ว่าเป็นคนที่ เป็นตาแพนด้าง่ายมากนะคะ ก็เวลาไม่สบายหรือเป็นภูมิแพ้อะไรรอบดวงตาเนี่ยจะคล้ำอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ก็จะต้องมาทำการดูแลผิวรอบดวงตา โดยเฉพาะใต้ตาอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ผิวใต้ตา ผิวรอบดวงตาคล้ำง่ายนะคะ มันมีความลึกอะไรเงี้ย มันจะทำให้ ตาสองชั้นของเราจะดูแก่นะคะ แล้วหน้าของเราก็จะดูเปลี่ยนไปเป็นแบบแก่ไปเลย ดังนั้นเราก็จะต้องมาดูแลผิวรอบดวงตาค่ะ หลังจากที่ทายาอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะมีตัว eye cream นะคะ ตัว eye cream นี้นะคะ ทางคลินิกจัดมาให้ เราอาจจะใช้ ถ้าคำแนะนำของคลินิกก็คือใช้ หลังจาก ได้ทำความสะอาดหน้าไปแล้วสัก ห้าถึงเจ็ด วันอะไรเงี้ย แต่ว่าของเราดูแผลไม่แสบแล้วไม่เจ็บแล้วก็คิดว่าอยากจะหาย ตาคล้ำไวๆ ก็เลยจะใช้ eye cream นะคะ ต้องมาดูแลผิวรอบดวงตาบ้าง ซึ่งไม่ค่อยได้ดูแลเลยนะคะ ก็ต้องมาทา eye cream ประคบอุ่นนะคะ ให้มีการไหลเวียนเลือด รอบดวงตาได้ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปตาคล้ำๆเนี่ยนะคะ ให้ดูกันชัดๆว่ามันเป็นมีสภาพเป็นยังไงนะคะ มันก็เลยดูเหมือนคนแก่ เนี่ย ก็ตกใจตัวเองเหมือนกัน คือแบบบางทีเห็นไหม ช่วงไม่มีแสง ตอนแบบมืดๆเงา มันจะตกลงมาตรงนี้ แล้วก็แบบ จะทำให้ส่วนที่คล้ำที่สุดของใบหน้าคือตรงนี้เลย โซนนี้เลย แล้วมันมันดูน่ากลัวมากนะคะ เพื่อบำรุงดูแลดวงตาให้กลับมาสดใสนะคะ เพื่อไม่ให้มันแก่ไปมากกว่านี้ เราก็จะต้องมีการประคบอุ่นพร้อมกับ การใช้ไอครีมร่วมด้วยนิดนึงนะคะ ไปดูดวงตาในวันนี้เลยนะคะ อัปเดตสภาพตาในวันนี้กันเลยค่ะ
เป็นวันที่ สิบหก หลังการผ่าตัดนะคะ เราก็ใช้ชีวิตได้ปกติมากยิ่งขึ้น สามารถออกกำลังกายเบาๆได้นะคะ สภาพตาก็ค่อยๆดูแลไปค่ะ และวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด หลังการผ่าตัดนะคะ เมื่อเราดูแลตัวเองให้ดี เราก็จะรู้สึกว่าแผลหายไวขึ้น ขอให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ